วันนี้นะคะทิปก็ตามซินแสสมปองนะคะ มาดูฮวงจุ้ยโรงแรมที่หัวหินนะคะ ชื่อว่าโรงแรม Resort De Paskani ค่ะ ลูกค้านะคะเป็นลูกค้าเก่านะคะ ที่ซินแสดูแลมา 10 กว่าปีนะคะ จะดูบ้านทุกหลังแล้วก็ธุรกิจจะมีที่เนี่ยที่เป็นต่างจังหวัดนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ารีสอร์ทอันนี้ของลูกค้าเราก็ไม่ได้มีปัญหาทางธุรกิจแย่หรืออะไรนะคะ ลูกค้ากำลังจะมีการปรับขยาย sector บางส่วนนะคะของธุรกิจแล้วก็เลยอยากให้ซินแสมาตรวจสอบว่าไอเดียทางฮวงจุ้ยเนี่ยสามารถเสริมหรือว่าปรับตรงไหนนะคะ เพื่อให้ธุรกิจดีขึ้นไปอีกค่ะ ในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าซินแสเดินไปตั้งแต่ถนนใหญ่นะคะ แล้วก็ไล่มาจนถึงข้างใน แล้วก็เดินดูบริเวณต่างๆ ของโรงแรมนะคะ ใครที่อยากจะขยายธุรกิจหรือจะเริ่มลงทุนธุรกิจนะคะ ก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้แน่ๆนะคะ อย่างน้อยก็เป็นเรื่องของการเลือกทำเลและการตัดสินใจในการทำธุรกิจค่ะ
โรงแรมอย่างเงี้ยคือคนที่มาเขาชอบมาพักผ่อนต้องการความสงบ
ค่ะ
นั่งชิลๆไอ้ตัวนี้คือจุดที่เราจะต้องขายแน่นอน
ค่ะ
จากตอนที่เราเดินมาตรงเนี้ย เราเห็นโรงแรมเราไหม
ไม่เห็น
นั่นแหละ เราเติมป้ายเราตรงเนี้ยมันดีอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับทางสามแพร่งยิ่งเราเลี้ยวหักมุมมาตรงตั้งแต่ตรงนั้นน่ะ
ป้ายตรงเสาเนี้ยเหรอคะ ค่ะ
ให้เรามองมาถ้าเราเห็นป้ายเมื่อไหร่โอเคจบจะได้ปะทะตรงเนี้ย ตบเข้าไปที่โรงแรมคือจริงๆตรงนี้ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะมันถ้ายิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ยมันจะเห็นจากเนี้ยมันตรงไปปุ๊บมันถึงเสาไฟตรงนู้นเลยนะการที่ทำตรงเนี้ย มันจะทำให้กระแสที่มันวิ่งมามันวิ่งแล้วถูกตบเข้า
อืม
ผ่านเข้าไปในโรงแรมแต่ถ้าไม่ทำปุ๊บกระแสมันจะวิ่งแล้วมันทะลุลงทะเลไปเลยถ้าตรงนี้ป้ายไม่ได้ ข้างบนนี้ อย่างน้อยใช้ของเราถ้าเราทำตรงนี้ไม่ได้เราทำตรงนี้ก็ยังดี
ค่ะ
มันยังไงมันจะเห็นจากตรงนู้นเลยโอเคไหม
อ่าฮะ
เนาะเอาละเอาแก้ฮวงจุ้ยต่อ ไอเนี่ย
ค่ะ
เราทำให้อย่างเงี้ยปิดอะดีแล้วไม่ต้องไปกลัวมัน
ค่ะ
หรือไม่ถ้าเราจะทำให้ดีกว่านี้เราก็ทำให้มันดูสวยดูแน่นหนากว่านี้หน่อย
ค่ะ
เราอยากได้ลูกค้าแบบไหนเราดีไซน์ของเราแบบนั้นไม่มีหลักฮวงจุ้ยตายตัวเอาหลบแดดหลบแดดหลบแดด อ่ะ หม้อแปลงเนี่ยโดยลักษณะของมันแล้วอ่ะ ตัวมันอ่ะส่งพลังธาตุไฟมาจะดึงพลังเข้ามาเนี่ยเราต้องใช้พลังธาตุดินเข้าช่วยเพราะว่าในหลักห้าธาตุมันคือไฟเกิดดินเรากันด้วยไม้ไผ่ไม้ไผ่เนี่ยจัดเป็นธาตุไม้เพราะฉะนั้นในแง่ของห้าธาตุเนี่ยไม้ที่เรากันเนี่ยจะไปหนุนให้พลังไฟเขาแรงขึ้น
อ๋อ
แต่ถามว่าเสียไหมไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าถ้าเราจะดึงพลังเข้ามาใช้เนี่ยให้เราตกแต่งพื้นที่ตรงนั้นน่ะด้วยพวกของปั้นดินเผาเราจะได้ดึงพลังที่ไฟที่จะเข้ามาเนี่ยเข้ามาให้เกิดดินแล้วให้ดินตัวนั้นน่ะหนุนเราอีกทีหนึ่ง นี่คือตัวตึกที่เป็นของ reception โชคดีที่ตำแหน่ง reception เนี่ยวางเอียงอย่างนั้นนะไม่เสีย
ค่ะ
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่วางหันหน้าตรงแล้วออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องระวัง reception มีการตุกติก
อืม
แต่ถ้าเขาหาวางเอียงอ่ะเอียงไปอย่างนั้นอ่ะดีแล้วไม่เสีย นะ คือนางกวักเนี่ยจริงๆอ่ะคือเขาใช้เรียกลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเอามาวางไว้ข้างหลังเนี่ยคือปัญหาคือแกไม่กวักใครเลยไง
ค่ะ
คือแกกวักแต่เราแล้วกวักหลังเราด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยนางกวักอาจจะต้องวางให้รับลูกค้าให้ได้มากที่สุดถ้าทำได้ เนี่ยถือว่าตกแต่งสวยๆเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ
หรือวางตรงนี้ก็ได้
เอาเขียดออก โอ้แต่การมาอยู่นี่เครียด
ไหนคือห้องครัว
อ๋อเดินเข้าไปข้างในอันนี้
ไป ปลูกต้นไม้ตรงนี้นิดหนึ่งแต่ว่าไม่ให้ทึบนะเอาประมาณแบบให้มัน คือไม่ใช่ว่าไม่ให้ทึบแสงแต่ให้ช่วงประมาณนี้ทึบลมนิดหนึ่งที่เรียกมายืนตรงนี้เราจะเห็นว่าลมมันวิ่งตรงนี้ถูกไหมแต่พอเราไปยืนตรงนู้นเราจะไม่ได้รู้สึกถึงลมวิ่งแสดงว่าลมมันทะลุไปเลยแล้วมันไม่ไปไง
ค่ะ ค่ะ
พอลมไม่ไปปุ๊บอ่ะคนจะทำงานแบบเหนื่อยมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเราพยายามจะไหนๆตรงนี้มีช่องลมและดีๆแล้วเนี่ยเราพยายามดันให้ลมวิ่งเข้าไปทางนู้นซะ มันมีสองอีกอย่างหนึ่งก็คือ ติดพัดลมกำแพงอ่ะให้มันเปิดสายมันจะได้ดันลม เวลามันหมุนปุ๊บมันจะดันลมที่ไปทางนู้นด้วย ก็เราอุตส่าห์เปิดด้านหน้านี้แสดงว่าใครมามันสามารถเดินขึ้นได้ไง
ค่ะ
ถูกปะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ทำเป็น step แล้วก็เดินขึ้นไป พอมันเปิดอย่างนี้ปุ๊บคนมีความรู้สึกว่าควรจะเข้าทางนี้มากกว่า
ก็พอก้าวได้แต่แค่เหนื่อยหน่อย
โอเคไหม
อันนี้เป็นลิฟต์ค่ะ
อ๋อที่ลิฟต์ขึ้นข้างบนน่ะเหรอ
ใช่เฉพาะแบบสมมติบางคนแบบผู้สูงอายุหรือว่าไว้ขนของบ้าง
อ๋อ
ไว้เมื่อแบบมีเผื่อไว้เมื่อจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเราแปะป้ายเลยลิฟต์สำหรับผู้สูงอายุโรงแรมสำหรับผู้สูงอายุที่อยากจะมาพักผ่อนชิลๆเราใช้ประโยชน์จากนี้ได้เลยคือมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาพลังดีสุดไหมคือบางคนไม่ชอบอ่ะ เมื่อไม่ชอบปุ๊บอ่ะเอาพลังแบบนี้ก็ได้วะแต่ไม่เสีย ขอแค่ไม่เสียยังไงชีวิตเราก็เดินไปโดยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว